กาเบียสท่าในฟังอยู่ หยุดเข้าป่าทีมเราก่อน โอ้ยโอ้ย เบรฟเบรฟเปิดเจอ เฮ้ยเจ้าเออเจ้าไปอีกไปอีกเขาจะไม่หยุดครับ เกรดเอ็กเปิด ก็จะกดได้ไป warm กันก่อนเดี๋ยวช่วงนี้ใครเข้ามาไว้ก็จะได้จอยเลย เราจะยังไม่ปิด เลขห้องนะฮะ ประเดิม rank ตาแรกของ ID ใหม่เลยเนี่ย ID ที่ 3 แล้ว ID หลักเราขึ้น Master ไปแล้ว เดี๋ยวไว้ทุกคนขึ้นไปสักพักหนึ่งก็จะขยับไปเล่น Expert นะฮะหมา ผมโดนคนอวยนกอะ่ะ ตอนนี้ก็คือไม่เล่นนกก็ไม่ได้แล้ว <laughs> ฉันจะแสดงความสามารถ พลังของ เบรฟเบิร์ดโดมา เกมนี้แบบ ทุกตัวก็เล่นได้แต่ มันไม่ได้เก่งที่สุดอะมันโตช้า เรากำลังคิดอยู่ว่าทำไมเขาไม่เอาโปโปะเข้ามาเนาะ <laughs> เอ้ยเพื่อน เพื่อนเพื่อนซัตโตะ this is my มันคือ my creep นะยูฉลาม แย่ละ ฉันไม่ห้า เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนมาเดินแถวนี้แล้วฉันรู้สึกเสียวสันหลังงี้ไม่รู้ เอาไงเพื่อนงัดไหม เอ้า โอ้โห นิดเดียว แล้วกาเบียไปทำอะไรในป่าคุณ กาเบียท่าในฟังอยู่ หยุดเข้าป่าทีมเราก่อน <laughs> ข้างล่างทุกคนไปเจอกันที่เตาทุกคน เราต้องลงข้างล่างแล้ว โอ้โห อันตีก็มา บุ้ม บุ้มบุ้มบุ้ม โอ้โห หันไปอีกทางนึง โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะไปดิ โจ๊ะไปดิ เออ พี่ขอ30พี่ขอ30อันตีวืดทุกคน <laughs> เพื่อนเพื่อนอย่าลืมป้อมล่าง โอ้โห สาระอย่างว่าวยังไง ยังไง ยังไง ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อย โอ้โห โอ้โห มือลื่นมือลื่นมือลื่น อันติว่าไป2ทีติดเลย <laughs> บ้าจริง มันเป็นเรื่องปกติคนเพิ่งหัดเล่นนกเว้ยเชื่อฉัน มันก็ต้องมีแว้นผิดด้านบ้างอะไรบ้าง เออ เงี้ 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 เออ เออ มาดิครับ โจะโจะ นี่ขนาดของยังไม่เต็มนะนี่ เออ โอ้โห ฉันได้ว่ะฉันได้ ไปไปไป โบะเออ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น จิ้วจิ้ว จิ้วเออจกมัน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 เออนี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ของทีนะเนี่ย
5, 4, 3,
เงียน
2, 1. Time's up.
เมื่อกี้ฉันลอยอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมฉันโดน คาปิกอนกระทืบได้วะน่ะ
You win.
<laughs> ไอ้หนุ่มฉันจะบอกไอ้หนุ่มที่เล่นฉลามตานี้นะอย่าแต้มป่า <laughs> ดีนะลาทันเดอร์ได้ คิดถึงคิดถึงฮะคิดถึง <laughs> มาตานี้แหละเราจะปั่นๆแล้วดูดดีไหมหรือว่าเราจะเอานกดี นกละกันมา จัดไป โอ้โห
Surprise, motherfucker.
โอ้โหโอ้โหปิกาจูจับฉันแม่นมากแม่นจริงๆ โอ้ เย็น โอ้ยเฮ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 ้ยขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ เฮ้ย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 แรงแรง เย็น เกือบแล้วเกือบแล้ว เย็น โบะโบะเออเออเออโบะดีครับโบะดีครับโบะดีครับ ปิ้ว อ้าว50แต้มฉัน <laughs> 50แปลวแปลวแปลวเต้าก่อนละกัน <laughs> จบเร็วจบเร็วทุกคนจบเร็ว เออเออเออ สวย เลือดน้อยใจ ใจร้อยเปิด <laughs> ไม่น่าได้หยอดแล้วอ่ะทุกคน แต่ว่า50นี่คือแบกปีกหักเลยตอนเนี้ยคือแบบ หนักอะหนักมาก โอ้ยโอ้ย เบรฟเบรฟเปิดเดอ เฮ้ยเจ้าเออเจ้าไปอีกไปอีกเขาจะไม่หยุดครับเขาจะไม่หยุด เออเป็นยังไง <laughs> แล้วคือไม่กลับ แล้วคือไม่กลับมาแล้ว ทันเดอร์ไม่เปิดเพื่อนเปิดเลยเพื่อนเปิดเพื่อนเปิดเลยเอาเพื่อนเราไม่เปิดวะ เอาไม่มีคนเปิดเอามันเกิดมาแล้วนะเดี๋ยวโดนอีก100นะคือถ้าจะเอาต้องตอนนี้ต้องตอนนี้จริงต้องตอนนี้ damage ต้องมาแล้วตอนนี้ต้องมาแล้ว เออเออเออโอเคไปลุย โคตรสวยอะ damage ตะกี้แบบแงนจู บินบินแงน โบะโบะ เบฟเปิดดง เออ เออ แงน โบะ โบะ ไปบอกนกไม่มันเอาปากกามาวงเขา เอ้ยเอา ขอโทษครับขอโทษครับไม่ได้เอาสกอร์ชิลมา
Five,
ไม่ก็ได้
3, 2, 1.
เอ็น
Time's up.
อย่างฮา คือแบบ โคตรสวยงามมาช็อตตะเกียหน้าแบบเบิร์ดโดของผมครับเทนมาด้วยคุณชนนี่ โอ้ยอย่างฮาหัวร้อนเหนื่อยวะรอบเนี้ยโคตรสวยงามมาแง้นสวยมากเลยจีจี สวยจริงช็อตแบบโอ้ ไม่ออกเลย มือสั่นอย่างขำมาตะเกีย ก็ เราพักก่อนให้มันจบด้วยความฝันดีเหอะทุกคนจริงๆฝันดีโอยาสุมิ บ๊ายบายบ๊ายบาย